สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้ก็นะครับเราอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Bad Girl นั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชัน Bad Girl นั่นเองนะครับใครที่ ใช้งานแอปนี้อยู่หรือกำลังดูแอปนี้อยู่แล้วก็มีความสนใจนะครับอยากหารายได้ผ่านแอปนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในคลิปนี้นะครับผมนะซึ่ง วิธีการหาเงินของเขานะก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับแต่ว่า เรื่องเวลานะที่เราจะต้องสะสมคะแนนตรงนี้ทุกคนนะ มันต้องใช้คะแนนนานพอสมควรนะครับผมตรงนี้เนาะซึ่ง การหารายได้ของเขามีอยู่ด้วยกันสามช่องทาง สาม วิธีวิธีแรกคือการเปิดแอปทิ้งไว้วิธีสองคือการทำ offer วิธีสามคือการทำ referral นะครับซึ่งการถอนเงินของเขานั้นสามารถที่จะถอนเงินได้ขั้นต่ำอยู่ด้วยกัน ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์หรือประมาณ หกแสนเก้าหมื่น คะแนนนะครับถ้าเราจะถอนเงิน เข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet นะครับมีช่องทางหลากหลายช่องทางในการถอนเงินไม่ว่าจะเป็น TrueMoney Binance Payeer นะครับ Pack Bank Lazada นะครับนี่โอ้โหเยอะมากมายเลยทุกคนนะถ้าหากว่าเรามีความสนใจต้องการถอนเงินผ่านวิธีไหนก็สามารถเลือกวิธีนั้นได้เลยนะครับโอเคมาดูการหาเงินของเขานะครับกดคำว่า start หรือเริ่มต้นนะครับอ่ะจากนั้นให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนนะครับผม ก็ สามารถที่จะเลือกตามที่เราชอบได้เลยอ่ะผมจะเอาอันนี้นะครับมันเหมือน อ่า Devil ดีดูคนนะก็คือกด start ได้เลยนะครับจากนั้น ดูวิดีโอตรงนี้ให้จบแล้วก็กดกากบาทนะครับ หลังจากที่เรากดกากบาทแล้วนะมันก็จะพามาที่หน้าการสร้างรายได้นะครับตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นเลเวลที่หนึ่งนะครับเลเวลที่เราอยู่ตอนนี้คือเป็นเลเวลที่หนึ่งแล้วก็ในส่วนของรายได้ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนนี้เป็นตัวจับเวลาว่าตอนนี้นะครับเราได้ทำการเปิดอยู่กี่นาทีแล้วนะในการเปิดแอปทิ้งไว้ตรงนี้ทุกคนนะซึ่งตรงนี้นะครับผมนะก็เขาก็จับเวลาไว้อยู่นะครับก็ต่อมาคือความเร็วในการหารายได้ตรงนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายคือ ใน สองเปอร์เซ็นต์ นะที่มีรายได้อยู่นะตอนนี้เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเราค้นหาแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า ดอลลาร์นะครับซึ่งนี้นะถ้าหากว่ามันหมดไปนะครับมันก็จะขึ้นเป็นเลเวลที่สองนะถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดตรงนี้นะครับผมซึ่งนะเราจะสามารถที่จะกดปิดตอนไหนเราสามารถปิดตอนไหนก็ได้เมื่อเราอยากจะปิดตรงนี้นะครับสมมติว่าตอนนี้ผมพอใจแล้วผมจะปิดนะครับผมก็กดคำว่ากากบาทปิดไปได้เลยแล้วก็กด continue นะครับผมนะแค่นี้ก็ได้รับไปได้แล้วนะ ศูนย์จุ จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ดอลลาร์ กด reward ไปได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากทำต่อหรืออยากเปิดแอปทิ้งไว้ต่อก็อ่ะกดเข้าไปต่อใหม่ แล้วก็กดเลือกได้เลยนะ กด start ใหม่ แล้วก็ดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็เราก็ได้ทำการสร้างรายได้เป็นครั้งที่สองนะครับ นี่ทุกคนนะก็เมื่อกี้จับเวลาไปประมาณ ห้าสิบสี่ วินาทีผมลืมกดจับเวลาเออผมลืมกดอัดคลิปทุกคนเมื่อกี้นะ ก็ตรงนี้นะความเร็วก็เหมือนเดิมเลยทุกคน แล้วก็ตอนนี้ทำเงินไปแล้วอยู่ด้วยกัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า ดอลลาร์ด้วยกัน ซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับผมนะตรงนี้นะ ผ่านไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราได้เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า ดอลลาร์นะก็คือว่าถ้าเราเปิดติดต่อกันนะครับ ก็จะได้รายได้น้อยกว่าทุกคนนะ ถ้าหากว่าผมแนะนำก็คือว่าตอนที่เราเปิดครั้งแรกทุกคนนะ ปล่อยให้มันอยู่ที่นานเลยทุกคน เพราะว่ามันจะได้รับรายได้เยอะกว่านะครับ แต่หากว่าเราปิดแบบเมื่อกี้แล้วก็เปิดใหม่ มันจะได้รายได้น้อยกว่านะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมกดหยุดแล้วก็ continue แล้วก็กดรับ reward กันต่อเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือการทำ offer นะครับ ดีทุกคนนะที่เมนูกล่องของขวัญก็คือการทำ offer งาน offer มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน สาม งาน เป็นงาน Survey Offer Task Offer และ Hot Offer แต่ละหมวดหมู่นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะ มันมีแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มให้เราเลือกจะทำได้เลยนะครับ ของ Offer ต่างๆเนาะ อันนี้ก็ของ Task ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ Hot Offer ที่เขานิยมทำที่สุดนะ ที่มาแรงก็ประมาณนี้ ก็เลือกทำได้เลยนะครับผมนะ อ่าโอเค แล้วก็ต่อมาคือการทำ referral หรือการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้ก็วิธีการคือเอาลิงก์ตรงนี้ไปทำการแชร์ลงในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook ไอ จี ที่ไหนก็ได้นะที่มีคนอยู่ที่เป็นชุมชนเกี่ยวกับการหาเงินหรือการหารายได้เสริมนะ และเมื่อมีคนเขาสนใจนะครับ ก็ถ้าเขาสมัครสมาชิกผ่านลิงก์เชิญของเรานะครับผมนะเราก็จะได้นะครับในส่วนของค่าคอมตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าว่ามีคนคลิกลิงก์ของเรานะสูงสุดเขาจำกัดไว้ทั้งหมด ห้าสิบ ห้าร้อย ครั้งนะครับ อันนี้คือมีคนกดไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครั้ง ก็ทำรายได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกเก้า เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกสาม ดอลลาร์แล้วทุกคนนะ ก็คนคลิกก็ได้ มีคนคลิกเราก็ได้เงินเหมือนกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเขาก็มีการสุ่มแจกเงินฟรีนะ สุ่มแจกรางวัล give away นะ give away นะ give away อ่า ก็อันนี้ก็คือนะผมมีตั๋วอยู่ด้วยกัน สาม ใบ แล้วก็เวลานะ ตอนนี้เหลือเพียง เก้า ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับผมนะที่เรานะจะรู้ผลว่าเราจะได้รับรางวัลตรงนี้หรือเปล่า ซึ่งเขาแจกไว้นะครับ แค่ รอบละหรือนะครับช่วงช่วงนี้นะครับก็คือแค่หนึ่งครั้งเองทุกคนนะอ่าแค่หนึ่งครั้งเองทุกคนนะตรงนี้นะครับผมนะคือไม่ใช่แค่หนึ่งแค่หนึ่งคนเองนะแต่ว่า ยี่สิบห้า ดอลลาร์นะวันละหนึ่งคนนี่ทุกคนวันที่ยี่สิบห้าเมื่อวานก็ ยี่สิบห้า ดอลลาร์เนาะก็ไม่รู้ว่าใครที่จะเป็นผู้โชคดีตรงนี้ไปนะครับผมโอเคนะครับต่อมาคือ leaderboard นะครับ leaderboard ก็อันนี้คือ leaderboard นะอันนี้นะครับกดเข้าไป leaderboard นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของการจัดอันดับนะครับว่ามีใครบ้างที่ทำการแนะนำหรือทำ referral ได้เยอะที่สุดนะครับนี่ทุกคนนะก็อันนี้คนนี้นะครับก็ทำได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด คนด้วยกัน ซึ่งจะได้ไปประมาณ ยี่สิบห้า ดอลลาร์นะอันดับสอง ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนก็ได้ไป สิบห้า ดอลลาร์ อันดับที่สาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนก็จะได้ไป ห้า ดอลลาร์ อันดับที่สี่กับอันดับที่ห้านะครับก็จะได้คนละ หนึ่ง ดอลลาร์ อันดับที่หกจนถึงอันดับที่สิบนะครับจะได้คนละ ศูนย์จุดหก ดอลลาร์ ถัดไปอันดับสิบเอ็ดนะก็ไม่ได้อะไรเลยก็คือเขาแจกเขาให้รางวัลแค่ สิบ อันดับแรกนะครับส่วน Milestone ก็คืออันนี้ก็คือเป็นจำนวนคนที่ทำการ Verify นะครับว่ากี่คนจากที่เราแนะนำมาของผมก็ตอนนี้มีคน Verify ห้า คนแล้ว จากการที่ผมทำ Referral นะก็ผมได้รับโบนัสมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับอันนี้คือในส่วนของ Milestone เนาะก็ประมาณนี้เลยนะวิธีการก็คือเอาลิงก์ตรงนี้เลยนะไปแชร์ได้เลยนะครับกดแชร์ก็ได้เนาะอ่าหรือถ้าเราจะ list อ่าอันนี้คือดู list รายชื่อนะว่ามีคนสมัครนะถ้ามีคำว่า verify นี่เขาก็จะนับนะว่ากี่คนถ้าถึง ห้า คนก็จะได้รางวัลที่เป็น milestone ของผมเมื่อกี้ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์อันนี้มีคนสมัครเยอะแต่คน verify ไม่เยอะทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของการหารายได้ผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Bad Girls นะการถอนเงินก็ตามนี้เลยนะครับผมนะ TrueMoney Wallet นะครับผมนะขั้นต่ำอยู่ที่กัน ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์เนาะหรือประมาณ หกแสนเก้าหมื่น เอ่อ หกแสนเก้าหมื่น คะแนนนะตอนนี้ผมก็มีแหละผมมี เก้าแสน กว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ถอนเงินนะครับก็เก็บไว้ก่อนนะครับใครที่สนใจแอปนี้ก็สามารถไปศึกษาต่อได้เลยนะครับสามารถที่ไปดาวน์โหลดได้ผ่าน Google Play Store ได้โดยตรงนะครับวิดีโอนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆใครถ้าใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ